ใครครับที่สนใจเติมเกมราคาถูก รวดเร็วทันใจไร้กังวลครับ จดทะเบียนถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ช่วงที่ผ่านมามีการอัปเดตราคาค่อนข้างเยอะนะฮะ ราคาค่อนข้างสูง แต่ว่าเพจนี้ผมว่าราคาค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ถ้าสนใจครับก็ไปที่เพจใน Facebook ครับ Luckin Coin ได้เลยครับ หรือว่าคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะ คลิปนี้ผมมารีวิวอีกแล้วครับ รีสอนหาแล้วก็บวกรีวิว สิบ แผนครับ สิบ แผนแรจะมีแผนไหนกันบ้างแล้วหาได้ยังไงแล้ว วิธีการใช้เนี่ยจะเป็นยังไงเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ แผนแรกครับเข้ามาที่ลีกเอเชียนะฮะ เข้ามาที่ เจ ทู นะฮะ ลีกเอเชียครับ แล้วก็เข้ามาที่ เจ สอง ครับ นี่ฮะ กดตรงเลข เจ สอง ตรงนี้ครับ แล้วก็มาเลือกทีมกันเลยฮะ ทีมเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนิดหนึ่งครับ นี่ฮะ สีส้มๆตรงนี้ฮะ กดไปครับ แล้วก็มาลองเปลี่ยน formation กันดูครับ จะเป็นแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับ ก็เป็นแผนอีกแผนหนึ่งครับ ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆครับ กองหลังสี่ กองกลางสาม กองหน้าสองคนครับ ทำชิงหนึ่งสอง ค่อนข้างโอเคมากๆครับ แผนนี้เนี่ยเหมาะมากๆครับ กับคนที่เน้นการสวนกลับเร็วนะครับ บอกเลยว่าโคตรจะดีครับ ทำชิงหนึ่งสอง เดือดๆโหดๆกันไปเลยครับ กองหน้าสามารถปรับเป็น เอส เอส ได้นะครับ แผนนี้ครับหน้าตาแบบนี้ผมว่าค่อนข้างโอเคมากๆแล้วนะครับ ต่อมาฮะแผนที่สองครับเข้ามาที่ลีกยุโรปครับ แล้วก็เข้ามาที่ลีกสเปนนะฮะ ลีกสเปน แล้วก็มาเลือกทีมนี้กันเลยครับ นี่ฮะ กดเรียบร้อยครับ ไปมาลองดูกันครับว่าจะเป็นแผนหน้าตาแบบไหนครับ อ่าฮะ พอปรับมาแล้วเนี่ยจะเป็นแผนหน้าตา ห้า สาม สอง ครับ กองหลัง ห้า คนครับ กองกลาง สาม แล้วก็กองหน้า สอง คนนะฮะ แผนนี้จะสามารถปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ สอง คนนะฮะ ตรงกลางนะครับ แล้วก็แผนนี้ค่อนข้างเน้นการออกด้านข้างนะฮะ โจมตีจากด้านข้างครับ หากกองหน้าดีๆครับ มงดีๆเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่เหลือฮะ หา แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่สปีดดีๆครับ จ่ายออกด้านข้างแล้วก็เปิดให้กองหน้ามงก็เรียบร้อยนะฮะ กองหน้าเนี่ยสามารถปรับเป็น เอส เอส ได้หนึ่งคนครับ เพื่อลงมาช่วยกองกลางนะฮะ ดีมากๆครับ สำหรับแผนนี้ลองไปเล่นกันดูครับ ต่อมาฮะ แผนที่สามครับ มาที่ ยุโรปอีกเช่นเดิมครับ เข้ามาที่ลีกเอิงนะฮะ ลีกเอิงก็เลือกทีมนี้ฮะ เจ ที ตรงนี้เลยฮะ อ่า เอ้ย เอ เจ ตรงนี้ฮะ ไม่ใช่ เอ เจ ดี วี ดี นะฮะ ไม่ใช่ <laughs> เข้ามาเลือกแล้วก็มาปรับแผนกันครับ เป็นแผน ห้า สี่ หนึ่ง นะฮะ กองหลัง ห้า คน กองกลาง สี่ คน แล้วก็กองหน้า หนึ่ง คนนะครับ ค่อนข้างดีมากๆครับ สำหรับคนที่เน้นการสวนกลับเร็วครับ และก็เน้นการสวนกลับด้วยบอลยาวๆเนี่ย ทำได้ค่อนข้างดีครับ สำหรับแผนนี้ฮะ จ่ายออกด้านข้างแล้วก็ตบกลับเข้ามายิงตรงกลางเนี่ย ค่อนข้างจะเหมาะมากๆครับ สำหรับทีมนี้นะฮะ กองกลางเนี่ยสามารถปรับเป็น ซี เอ็ม เอฟ หรือว่าเป็น ดี เอ็ม เอฟ ก็ได้ครับ อิสระนะฮะ แผนนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ ต่อมาแผนที่สี่ครับ เข้ามาที่ยุโรปอีกเช่นเดิมครับ แล้วก็เข้ามาที่ พรีเมียร์ลีกอังกฤษอ่าลีกอ่าสองนะฮะ นี่ฮะเข้าตรงนี้โอเคแล้วก็นี่ฮะเข้ามาที่ทีมนี้เลยฮะล่างสุดเลยครับแหมลองไปเล่นกันดูฮะว่าจะเป็นหน้าตาแบบไหนครับ จะเป็นปรับแผนแล้วเนี่ยจะเป็น สาม หนึ่ง สี่ สอง ครับกองหลังสามคนครับ กองกลางสามคนมีปีกสองครับแล้วก็กองหน้าสองคนนะครับ นี่ฮะแผนนี้ก็สามารถปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ ได้นะครับตรงกลางนะฮะนี่ฮะแต่ว่าอาจจะไม่ต้องปรับแล้วครับถือว่าหน้าตาแบบนี้ค่อนข้างโอเคมากๆครับกองหน้าเนี่ยสามารถปรับเป็น เอส เอส ได้หนึ่งคนครับเน้น โยนบอลยาวและสามารถสวนกลับด้วยบอลยาวๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้ ต่อมาฮะแผนที่ห้าครับมาที่เอเชียครับเข้ามาที่ เจ หนึ่ง ครับ เจ หนึ่ง ตรงนี้แล้วก็เลือกทีม หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นทีมที่ห้านะฮะกดแล้วก็เลือกเลยครับแผนเนี่ยจะปรับออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนมาดูกันครับ สาม สี่ อ่า สาม หนึ่ง สี่ สอง นะฮะก็น่าสนใจมากๆครับแผนนี้สามารถปรับตรงกลางเนี่ยปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้สองคนนะครับแล้วก็กองหน้าเนี่ยสามารถปรับเป็น เอส เอส ได้หนึ่งคนครับนี่ฮะ เอ เอ็ม เอฟ สามารถปรับได้เลยนะฮะเนี่ยผมปรับให้ดูเลยฮะนี่ฮะโอ้โหบอกได้เลยว่าแผนนี้ค่อนข้างน่าล็อกไว้มากๆค่อนข้างเดือดแน่นอนครับการบุกนี่โหดแน่นอนครับเน้นการสวนกลับด้วยบอลยาวด้วยฮะโอ้โห ถือว่าบอลสั้นผมก็ทำผมว่าทำได้ค่อนข้างดีครับแทงทะลุช่องผมว่าแผนนี้ทำได้ค่อนข้างดีครับกองหน้าเนี่ยสามารถปรับเป็น S ได้ครับชิงทำชิงหนึ่งสองก็ค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับ ต่อมาฮะแผนที่หกครับมามาดูกันครับเข้ามาที่ยุโรปครับแล้วก็เลือกอื่นๆครับเข้ามาที่นี่ฮะบุนเนสลีกาครับแล้วก็เลือก เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกครับบาเยิร์นมิวนิกชุดนี้ครับจะเป็นหน้าตา สาม หนึ่ง อ่า สาม สี่ สาม นะฮะจะเป็นแผนหน้าตา สาม สี่ สาม ครับสำหรับ เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกนะฮะ สาม สี่ สาม ของบาเยิร์นเนี่ยเน้นการครองเกมอยู่แล้วครับสำหรับบาเยิร์นนะฮะนี่ฮะ สามารถปรับได้ตามที่ผมขึ้นให้ได้เลยฮะกองกลางก็เป็น ดี เอ็ม เอฟ สองคนก็ได้นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะปรับเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่าเป็น ซี เอ็ม เอฟ ทำได้หมดเลยนะฮะกองหน้ามีสามคนนะฮะ เอส เอส เนี่ยไม่สามารถจะแก้ได้นะฮะแผนนี้ค่อนข้างโอเคแล้วนะฮะไม่ต้องไปปรับแก้อะไรครับต่อมาฮะแผนที่เจ็ดกันบ้างครับแผนที่เจ็ดก็มาที่ยุโรปครับแล้วก็เลือก ทีมบนบาเยิร์นมิวนิกนิดเดียวนะฮะแล้วก็เป็นแผนนี้ฮะลองปรับกันดูครับเป็นแผน สี่ สี่ สอง ครับแผนนี้ยอดนิยมอยู่แล้วฮะเน้นการโจมตีด้วย การสวนกลับด้วยบอลยาวนะฮะเน้นการโจมตีด้วยบอลยาวๆแบบสวนกลับนะฮะก็ค่อนข้างโอเคมากๆครับข้างๆเนี่ยสามารถปรับเป็น อ่า ซี เอ็ม เอฟ ได้นะฮะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่าแผนหน้าตาแบบนี้ค่อนข้างโอเคแล้วฮะไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่มครับกองหน้าสองคนครับใครมี เอส เอส เนี่ยสามารถปรับเป็น เอส เอส ได้นะครับนี่ฮะก็ปรับแค่กองหน้าก็พอครับที่ที่เหลือเนี่ยค่อนข้างโอเคมากๆครับสำหรับแผนนี้นะฮะ ต่อมาฮะแผนที่แปดครับเข้ามาดูกันครับแผนที่แปดเข้ามาที่ยุโรปครับแล้วก็เลือกลีกนี้ฮะเดี๋ยวกดให้ดูครับพรีเมียร์ลีกนะฮะแล้วก็เข้ามาที่ทีมนี้เลยฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะปรับออกมาหน้าตาเป็นยังไงเป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับแผนนี้เน้นการโจมตีด้วย อ่าด้วยบอลยาวๆนะฮะส่วนกลับด้วยบอลยาวๆเนี่ยโคตรจะเหมาะครับสำหรับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมี เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยสองคนเลยนะฮะจากเมื่อกี้เป็น ซี เอ็ม เอฟ ครับสามารถปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้นะฮะโคตรเหมาะฮะแล้วก็ข้างๆเนี่ยเป็นตำแหน่ง แอล เอ็ม เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะผมว่าค่อนข้างโอเคมากๆครับจ่ายออกด้านข้างแล้วก็โยนให้กองหน้าเนี่ยถือว่าค่อนข้างอันตรายมากๆครับสำหรับแผนนี้ใครแฟนแมนยูเนี่ยก็สามารถมาใช้แผนนี้กันได้นะค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับ ต่อมาฮะแผนที่เก้าครับมามาลองดูกันครับเข้ามาที่ เอเชียนะฮะเลือกเรียก เจ ทู ครับ เจ ทู แล้วก็เลือกทีมนี้เลยครับมาไปดูกันครับว่าแผนนี้จะเป็นหน้าตาแบบไหนครับเป็นแผน สี่ สาม สาม ครับมี เอส เอส นะฮะแล้วก็มี ซี เอ็ม เอฟ เนี่ยสามารถ ปรับได้แบบอิสระนะฮะกองหน้าเนี่ยสามารถปรับเป็น เอส เอส ได้ทั้งสองคนเลยนะฮะทั้งทางซ้ายแล้วก็ทางขวาเลยนะครับแผนนี้เน้นการสวนกลับแบบรวดเร็วนะฮะโคตรจะเหมาะครับสำหรับแผนนี้ฮะลองไปเล่นกันดูนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับนี่ฮะ เอส เอส หนึ่งคนก็ได้สองคนก็ได้ลองไปปรับกันดูนะครับ ต่อมาฮะแผนที่สิบครับมาที่ลีกเอิงครับแล้วก็เลือกปารีสแซงต์แชร์กแมงครับตอนปรับออกมาเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบไหนลองมาดูกันครับปรับออกมาเป็น สี่ สอง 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 ครับแผนนี้ก็โคตรจะยอดนิยมอยู่แล้วครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะด้านข้างเนี่ยจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ สองคนนะฮะจะอยู่ มันก็ไม่ข้างเกินนะมันจะอยู่เหมือนตรงกลางแบบนี้ครับแล้วก็มี ดี เอ็ม เอฟ สองคนครับผมว่าแผนนี้ไม่ต้องปรับหน้าตาอะไรแล้วครับค่อนข้างโอเคมากๆครับกองหน้าเนี่ยมี เอส เอส หนึ่งคนครับแล้วก็ ซี เอฟ หนึ่งคนนะครับแผนนี้เน้นการสวนกลับด้วยบอลยาวๆครับแล้วก็เน้นการครองเกมนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ